ต่อไปขอเชิญคุณซูการ์โน มะทาครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมสุกโนมัทาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยะลาเขต2พรรคประชาชาติ วันนี้ต้องขออนุญาตท่านประธานสภา ได้อภิปรายร่างพระราชบัญญัติ ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พ.ศ. ทั้ง5ฉบับ แต่เป็นการอภิปราย ในมิติ ที่อาจจะไม่สอดคล้องกับเพื่อนสมาชิก ในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้หลายท่านซึ่งผมเอง ก็ขึ้นมาอภิปรายเพื่อยืนหยัดในอุดมการณ์ทางการเมืองของผมและจุดยืนของพรรคประชาชาติ ว่าพวกเราไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติ ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พ.ศ.ทั้ง5ฉบับ ด้วยเหตุผลที่ผมจะอภิปราย ต่อไปดังต่อไปนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิก ในสภาอันทรงเกียรติ และพี่น้องประชาชน ที่ติดตาม รับชมการถ่ายทอดสด การประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ ซึ่งหลายท่านก็ได้เห็นว่า ช่วงปีวันนี้เป็นวันที่ 15 16 ของเดือนรอมฎอน เป็นเดือนของการทำคุณงามความดี ของพี่น้อง ที่นับถือศาสนาอิสลามหรือพี่น้องมุสลิมทั่วโลกมากกว่า 1,500 คน วันนี้ในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ ก็ได้มีการ รับ กฎหมายฉบับหนึ่งซึ่งเป็นกฎหมายที่พรรคประชาชาติ ยืนหยัด เป็นตัวแทนของพี่น้องคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามว่าเราไม่เห็นด้วย กับกฎหมายการแก้ไขเพิ่มเติม ร่างพระราชบัญญัติการแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือสมรสเท่าเทียม มาวันนี้ ในวาระ ญัตติด่วนก็มีการเสนอร่าง พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามา5ฉบับ ท่านประธานที่เคารพเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ วันนี้เราพยายามมองในมิติรายได้ของประเทศ แต่เราไม่ได้มองในผลกระทบที่เกิดขึ้น กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ กับเยาวชนคนไทยที่จะเป็นอนาคตของประเทศของเราว่ามีอะไรบ้าง ผมพยายามติดตาม การทำงานในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การออกกฎหมายต่างๆวันนี้เรายึดโยงอยู่กับความเสรี ทุกอย่างต้องเสรี สุราต้องเสรีกัญชาต้องเสรีกระท่อมต้องเสรีการพนันต้องเสรีวันนี้เสรีเกือบทุกอย่างจนกระทั่ง สภาพสังคมของประเทศกำลังสู่วิกฤตมีปัญหา ผมไม่เชื่อนะครับท่านประธานครับว่า สิ่งที่ผมไม่สามารถที่จะรับหลักการด้วยเหตุผลขั้นต้นก็คือว่า หนึ่ง ด้วยตามหลักศรัทธา และหลักการของผมและก็ของพี่น้องคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามแล้วร่างพระราชบัญญัติทั้ง5ฉบับ ขัดกับหลักคัมภีร์มหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งเป็นธรรมนูญชีวิตที่คนมุสลิมหรือพี่น้องคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามยึดถือมา อันนี้ยังถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดแต่ที่ผม รู้สึก ได้ฟังเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายก็คือ ได้มีกลุ่มตัวแทนคณะเครือข่ายป้องกันและลดผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หลายภูมิภาค ได้ไปเยี่ยมพรรคการเมืองได้ไปเยี่ยมนักการเมืองเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่เห็นด้วยกับร่างพรบ คุ้มครอง ผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2567 ได้มีคณะเครือข่ายป้องกันและลดผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภาคใต้ตอนล่าง ในกลุ่มผู้ที่ไปเป็นตัวแทนไปยื่นหนังสือต่อผมที่บ้านพักศรียาลาซึ่งเป็นบ้านของท่านประธานรัฐสภาในวันนั้น สิ่งที่เรา ไม่เชื่อว่าจะมีตัวแทน ผู้นำศาสนา ตัวแทนของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั้ง3จังหวัด ตัวแทนของผู้นำศาสนา ที่เป็นอิหม่ามทั้ง3จังหวัดตัวแทนของสถาบัน การศึกษาปอเนาะทั้ง3จังหวัด และตัวแทนภาคี ผู้ปกครอง และข้าราชการที่อยู่ในพื้นที่ หลายส่วนมีข้อกังวลห่วงใยต่อการที่สภาจะรับพิจารณาร่าง พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พศในวันนี้ โดยข้อสังเกต ความห่วงใยอย่างเพื่อนสมาชิกได้ให้ข้อสังเกต และความห่วงใยไว้นั้นก็คือว่าวันนี้ผลกระทบที่ผมอยากจะเสนอวันนั้นอยู่ในเล่มปกหนังสือ3ฉบับคือหนังสือปกขาวเล่มที่1พูดถึงความจริงของปัญหา ของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เรื่องสถานการณ์การบริโภค วันนี้ท่านประธานครับถ้าเรามาดูในเรื่องข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าทำไมผมถึงและคณะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ไม่สามารถจะรับหลักการในร่างพระราชบัญญัติทั้ง5ฉบับได้ วันนี้เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้พูดถึงรายได้การส่งเสริมการท่องเที่ยวรายได้จากการค้าขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ท่านไม่เคยมองว่าผลกระทบวันนี้ที่เกิดขึ้นกับพี่น้องเยาวชนในอนาคต เยาวชนที่มีเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีอายุแค่8ขวบ และเป็นกลุ่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กสตรี เด็กหญิงจะมีกลุ่มที่เข้ามีความเสี่ยงที่จะเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งยิ่งเราไปทำการค้าเสรี สุราเสรีต่างๆเหล่านี้ผมเกรงว่าข้อห่วงใยของพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มเครือข่าย ภาคีป้องกันเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภาคใต้ตอนล่างที่มายื่นต่อผมในวันนั้นว่า ข้อห่วงใยทั้งหมดก็คือว่า ทำยังไง ที่เราจะป้องกันไม่ให้แอลกอฮอล์เข้าสู่ครอบครัวเพราะ การดื่มสุราแอลกอฮอล์ถ้ามันขาดสติมันจะก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น กับปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาอีกมากมาย เมาและขับ ทุกๆปีเรารณรงค์ถึงผู้เสียชีวิต กรณีเมาและขับเท่าไหร่ครับประเทศไทยเสียหายไป และสุดท้ายความสูญเสียทางเศรษฐกิจจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากคู่มือปกขาววันนี้นะครับที่ผมจะยื่น ที่จะอภิปรายก็คือ สูญเสียทางเศรษฐกิจการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของประเทศไทยในปี 2564 เท่ากับ 165,450 ล้านบาท ความสูญเสีย ที่ผลกระทบต่อ GDP และความสูญเสียทั้งหมดนี้ มาจากอะไรครับโรค ของผู้ที่ดื่มสุรา ที่ติดสุรา ต้องสูญเสียทางอ้อมจากการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรการขาดงานหรือสูญเสีย ผลิตภาพจากการทำงาน เป็นส่วนใหญ่อันนี้คือความปัญหาที่พี่น้องประชาชนกลุ่มเครือข่ายภาคี ป้องกันผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ได้ไปยื่นกับเพื่อนสมาชิกเกือบทุกภูมิภาคของประเทศผม ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้อง ที่นับถือศาสนาอิสลามผมไม่สามารถรับหลักการ ร่างพระราชบัญญัติ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ฉบับที่พศทั้ง5ฉบับได้ขอขอบคุณครับท่านประธานครับ